หิมะตกจ้าพี่น้องจ้า สาวอีสานถ่ายบรรยากาศนอกบ้านให้เบิ่งจ้า อากาศหนาวจ้าพี่น้อง ทั้งฝนทั้งหิมะจ้า หิมะกำลังตกงามเลยจ้า ชมบรรยากาศนอกบ้านนะจ้า ก่อนไปห่อเมี่ยงแป๊ะซะกันจ้า ห่อเมี่ยงปลากันเนาะจ้าเนาะ ไปจ้า ห่อเมี่ยงปลากับสาวอีสานจ้า แซ่บๆจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ห่อเมี่ยงปลาจ้าพี่น้องจ้า แป๊ะซะจ้า แป๊ะซะหรือว่าเมี่ยงปลาจ้าพี่น้อง น้ำจิ้มสาวอีสานตำ บ่แม่น บ่ได้ใส่พริกแห้งจ้า ใส่พริกสด น้ำก็เลยสีนี้จ้า ใส่ไข่ต้ม ถั่วป่นตำเข้ากันจ้า รสชาติออกเปรี้ยวหวาน เผ็ดนำจ้ะ ปลาจ้า แล้วก็ขนมจีนห่อพี่น้อง ผักมีกะหล่ำจ้า สะระแหน่ หอมป้อม ผักกาดจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า ทั้งเมืองไทย ทั้งฝั่งลาว ทั้งต่างประเทศก็มากินกับสาวอีสานนะจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจช่องสาวอีสานพาแซ่บด้วยจ้า มาค่ะ กินเลยค่ะพี่น้องจ้า จวดจ้า หิวค่ะ แซ่บๆกับสาวอีสานจ้า กินเลยค่ะพี่น้อง ห่อจ้า ห่อ มื้อนี้คริสต์มาสเนาะพี่น้องจ้า มีความสุขสุผู้สุคนเด้อจ้า ปีใหม่ทางต่างประเทศทางไทย อยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้าสุผู้สุคนจ้า Merry Christmas มาค่ะ ใส่มือเลยจ้า ห่อเมี่ยงต้องใส่มือเนาะพี่น้อง ปลากะอบฮ้อนๆ สาวอีสานอบเอาค่ะพี่น้องจ้า ใส่หอมป้อมลงไปนำจ้ะ น้ำข้นๆจ้ะพี่น้อง สาวอีสานตำมัน ใส่ไข่ต้ม ใส่ถั่วดินหลายๆอะจ้ะ ใส่พริกสดมันจั่งหอมพี่น้องจ้ะ มา คำแรกเลยจ้า เพื่อพี่เพื่อน้องนะจ้า น้ำจิ้มแซ่บมากค่ะพี่น้อง เลียมือพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง แซ่บพี่น้องจ้า บ้านเฮาอั่น ปีใหม่เนาะพี่น้องกลับไปตุ้มโฮมกัน เฮ็ดแป๊ะซะห่อกันหลายๆคนแซ่บเนาะพี่น้อง สาวอีสานอยู่ผู้เดียวก็ห่อผู้เดียวนี่ล่ะจ้ะ สามีเพิ่นบ่กินจ้ะสามีเพิ่นนั่นกินแต่เนื้อหมูเนื้อไก่ แล้วก็เนื้อจ้ะเพิ่นบ่กินปลาบ่กินซีฟู้ด บ่กินอาหารไทยนะจ้ะก็เลย กินผู้เดียวจ้ะ มี FC ถามเข้ามาอยู่พี่น้อง ก็บ่เห็นแฟนกินนำจักเทื่อ ลาวเป็นคนกินยากจ้ะพี่น้องลาวบ่กินอาหารไทยจ้ะบ่กินปลาบ่กิน ถ้าอาหารทะเลทุกอย่างลาวบ่กินจ้ะมันก็เลย กินนำกันบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นต่างหากจ้ะ แซ่บผู้เดียวจริงเนาะจ้ะบ่มีผู้ญาติพี่น้องจ้ะ น้ำจิ้มพี่น้อง คำโตๆจ้ะคำโตๆ คำโตๆพี่น้อง แซ่บพี่น้องจ้า สีจั่งซี้ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้จ้ะ พริกสดจ้ะพี่น้อง ตำพริกสดใส่ ก้างพี่น้องจ้า ก้าง มีแต่ก้าง คำโตๆ กินเมี่ยงอยากอันมุ่มม่ามแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ กินเมี่ยงมันต้องคำใหญ่ๆ พี่น้องจ้ะ คำน้อยบ่ได้จ้ะ มันใส่หลายอย่างหลายแนวเนาะ โอ้ย คำนี้เข้าปากได้บ่พี่น้อง แซ่บจ้าพี่น้อง หิมะตกพี่น้อง หิมะตกอีกแล้ว ออกไปย่างมาเดาพี่น้องมันหนาว ทั้งฝนทั้งหิมะ ปลาตัวนึงเมาผู้เดียวหมดพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้อง ปลาเหลือแต่หัวพี่น้อง <laughs> แซ่บ หัวไว้เล็มทีหลังพี่น้องจ้า เอาละจ้าพี่น้องจ้า อิ่มเนี่ยอิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้องได้จ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า